เอาละอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องชายแดนนี่ยังถุมไม่ได้นะน้องยอมนะผลการประชุม
ค่ะ
RBC ไทยกัมพูชาบรรลุ 11 ข้อตกลงนะครับมุ่งขับเคลื่อนสันติภาพหลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะครับและก็เพิ่มความร่วมมือในทุกระดับนะครับการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ไทยกัมพูชาเมื่อเร็ววันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดศรีสะเกษกับปรากฏว่าบรรลุ 11 ข้อตกลงสำคัญทางสองฝ่ายเนี่ยย้ำนะครับว่ามุ่งมั่นลดความตึงเครียดตามแนวชายแดนรักษาสันติภาพและก็เพิ่มความร่วมมือทุกระดับนะครับโดยจะตั้งจุดประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนหลีกเลี่ยงการยั่วยุนะครับพร้อมทั้งความร่วมมือปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติครับแล้วก็กำหนดให้มีการประชุมครั้งต่อไปเนี่ยภายในเดือน อีก1 เดือนนะครับ1 เดือนข้างหน้านะโดยกัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะครับอีกทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
กระทรวงการต่างประเทศพร้อมคณะนะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปติดตามผลกระทบจากการโจมตีนะคะโดยจรวด BM21 ของกัมพูชานี่แหละค่ะการสร้างความเสียหายแก่โรงพยาบาลพนมดงรักแล้วก็บ้านเรือนประชาชนโดยภาครัฐแล้วก็เอกชนก็มีการแรงให้ความช่วยเหลือนะคะและก็สภากาชาดไทยก็สนับสนุนงบซ่อมแซมบ้านกันด้วยโดยสหภาพยุโรปค่ะก็ได้แสดงความพร้อมนะคะรวมกันสนับสนุนด้านมนุษยธรรมและก็การเก็บกู้ทุนระเบิดตามแนวชายแดนและก็นอกจากนี้ค่ะเวลา
ครับ
15:45 น.นะคะอันนี้ที่ผ่านมาแล้วนะก็ยังได้เกิดเหตุทหารไทยค่ะไปเยียบกับระเบิด PMN2 นะคะระหว่างลาดตระเวนบริเวณปราสาทตาควายทำให้มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บไป3นายค่ะการพบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาและก็การบินโดรนซ่องลำในพื้นที่โดยฝ่ายไทยก็ยังคงตรึงกำลังเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดและก็เตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์นั่นเองค่ะ
ครับ ครับ การประชุมก็ยังมีการประชุมในวันที่ 27 นะครับและวันเย็นวันนั้นยังเกิดเหตุอยู่นะครับนะ